โอ้โห จัดไปเลยห้าก้อนวันนี้ มีน้ำซุปให้ด้วย โอ้ยร้อน ตับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ดูดูดู อย่าเข้าตานะ สุดยอด คือมันเยอะมากทุกคน แต่เส้นร้านนี้คืออร่อยมาก หืม โอ้โห โล่งคอเลย วันนี้ทุกคนกินอะไรหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่ได้กินดู ไม่ได้อวดนะ บะหมี่โคตรอร่อย ต่อนมันจะอยู่ข้างล่างนะทุกคน รู้จักต่อนไหมคะ ต่อนก็คือพวกอ c เซสซอรี่มันอะหมูอะเส้นมันเยอะมากๆ อืม ลูกชิ้นปลาสองชิ้นพร้อมกับบะหมี่ใครหิว ใครท้องร้องต้องขออภัย <coughs> ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเข้าเราก็คือแสบเลย อืม นี่ดูตับ แป้งเยอะผักบ้าง คนจะอ้วนมันช่วยไม่ได้ เพื่อนเราโทรมาตลอดว่าพลอยมึงจะกินบะหมี่เจ็ดก้อนห้าก้อนมันไม่ได้นะ นี่ ไม่หยุด อืม ในซอยเรามีแต่แบบรถซิ่งอะท่อแบบดังๆ เท่ปะมันขี่อยู่อยู่ข้างหูเลยอะเวลานอนอะแอนแอนทั้งวันทั้งคืน สนุกสนานสุดๆ
แต่ว่ากินไม่หมดไง
หมดว่ะ <laughs> หมดว่ะเขาต้องพูดไว้ก่อนว่าเราเหมือนไม่กินเยอะ แต่อิ่มนะทุกคนเราแบบอยากให้ทุกคนเห็นว่าเรากินหมด โอ๊ะ
โอ้
กำสะดุ้ง
อืม
อิ่มแล้วก็บ่น ทุกคนเป็นไหม อิ่มแล้วแบบโมโหอะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอ
คนอื่นเขาไม่เป็นกัน
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม